ข่าวดีสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือ และอยากจะประหยัดค่าโทรค่าเน็ตวันนี้ครับ แพลตฟอร์ม ITS เป็นแพลตฟอร์มที่จะมาช่วยเราทุกคนครับ ให้ได้ใช้โทรศัพท์มือถือในราคาประหยัดเพียงปีละ 2,090 บาท เฉลี่ยแล้วเนี่ยเดือนละ 175 บาทเท่านั้นเองครับ กับโปร VIP ที่คุณจะได้เล่นอินเทอร์เน็ตแบบสะใจครับ อินเทอร์เน็ตไม่อั้นครับ Unlimited ทั้ง 4G และ 5G มากไปกว่านั้นครับ ยังให้คุณได้โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมงด้วยครับ วันนี้นอกจากการได้ประหยัดแล้วครับ แพลตฟอร์ม ITS ครับยังสร้างรายได้กลับคืนมาให้เราได้ด้วยครับ ใช้ดีบอกต่อครับ ยังสร้างรายได้ให้กับเราถึง 4 ช่องทางหลักด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นรายได้แบบรายเรียลไทม์หรือว่ารายวินาที รายได้แบบรายวัน รายได้แบบรายเดือน รายได้แบบรายปีให้กับพวกเราอีกหนึ่งทางด้วยครับ วันนี้ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่มองหาช่องทางในการสร้างรายได้แบบ Passive Income ครับ วันนี้แพลตฟอร์ม ITS ครับให้คุณสร้างรายได้แบบ Passive Income ง่ายๆ จากการแค่มาประหยัดค่าโทรค่าเน็ตเท่านั้นเองครับ ใครสนใจอยากมีรายได้จากการประหยัดค่าโทรค่าเน็ต ไม่ต้องขายสินค้า ไม่ต้องสต็อกสินค้า รีบเข้ามาครับ มาศึกษามาเรียนรู้และมาประหยัดค่าโทรค่าเน็ต แล้วสร้างรายได้ไปด้วยกันครับ